มูลนิธิ SCG เป็นองค์กรสาธารณกุศลกว่า 60 ปีที่ผ่านมามุ่งสร้างประโยชน์ให้กับสังคมโดยเฉพาะในเรื่องของการให้ทุนการศึกษาสำหรับเด็กและเยาวชน ในด้านสาธารณสุข เราได้พัฒนาเตียงสนามกระดาษสำหรับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์ เตียงสนามกระดาษสำหรับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เกิดขึ้นจากการต่อยอดนวัตกรรมเตียงสนามกระดาษที่ใช้ในภาวะโควิดในโรงพยาบาลสนาม เมื่อเกิดการนำไปใช้งานจริง พบว่ามีปัญหาในเรื่องของการใช้งานทั้งผู้ป่วยและผู้ให้บริการ จึงได้ปรับโดยการนำมาพูดคุยกันกับทีม SCGP แล้วก็คุณหมอพยาบาลและผู้ป่วยว่าเตียงแบบไหนถึงจะเหมาะสมกับการใช้งาน ประโยชน์จากนวัตกรรมเตียงสนามกระดาษ อย่างแรกเลยก็คือแพทย์หรือพยาบาลที่ทำหัตถการกับผู้ป่วย จะลดอาการบาดเจ็บจากการให้บริการไม่ว่าจะเป็นการฝังเข็ม หรือการตรวจ EKG ต่างๆ ผู้ป่วยเองไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ หรือคนที่อาจจะขาไม่แข็งแรง ก็สามารถที่จะนั่งและนอนลงบนเตียงในระดับที่เหมาะสม อีกอย่างคือเตียงสนามกระดาษ เป็นเตียงที่เกิดจากกระดาษและสามารถที่จะพับเก็บได้นำไปใช้อีกในโอกาสต่อๆไปในสถานที่อื่นๆได้อีก พวกเรามองว่าอุปสรรคคือความท้าทายในการที่จะเกิดนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมา ความร่วมไม้ร่วมมือการที่เห็นความต้องการของลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญ เราต้องมีการตรวจสอบว่าสิ่งที่เราจะทำตรงตามความต้องการของลูกค้าไหม มีการทวนสอบ มีการพูดคุย มีการทดลองทำหลายต่อหลายครั้ง เพื่อให้สิ่งที่ออกมาเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ให้มากที่สุด การสร้างความเข้าใจในระหว่างทีมถือเป็นความท้าทายมากๆสำหรับมูลนิธิ SCG และ SCGP มีความเชื่อมั่นว่าคนไทยเก่งนะคะ และก็สามารถคิดนวัตกรรมต่างๆได้มากมาย ยิ่งถ้าเป็นนวัตกรรมที่ช่วยตอบโจทย์ความต้องการของสังคม ช่วยลดความเหลื่อมล้ำ หรือตอบโจทย์คนที่ขาดโอกาส จะยิ่งช่วยกันสร้างพลังใจทำให้สังคมเราน่าอยู่ยิ่งขึ้น ก็มาร่วมกันคิดอะไรใหม่ๆ เพื่อสังคมที่ดีของเรา เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนต่อไปค่ะ